กูกินดีๆไม่ได้เว้ยเหี้ย
อ่าเลยครับวันนี้เป็นคลิปลุงแบงค์กินข้าวนะฮะ
เจ้าของช่องเป็นโรคจิตนะครับ
มึงโรคจิตนะ
ผมผมแค่นั่งกินข้าวมันมันก็ให้ผมนั่งกินดีๆไม่ได้แม่ง ถ้าผมไปนั่งที่มันจะไม่ตามผมไปถ่ายอันนั้นหรอครับ
มึงรู้ป่ะสิ่งต้องห้ามของ ช้อนพลาสติกคืออะไร
ฮะ
สิ่งสิ่งที่ไม่ควรทำในช้อนพลาสติกคืออะไรรู้ป่ะ
ทำไม
เอาปากลูบลูบแบบตรงเนี้ย
อย่าอย่า
ห้ามทำ
กูเคย
ไม่คมน้อย น้อยกว่ากระดาษ เอ สี่ นิดนึงอะ แล้วอีกอีกระดับนึงก็ลงมาเป็นมีด
มึงจะไปปาดปากตัวเองไงเฮีย
เจ้าของช่องเป็นโรคจิตนะครับช่วงเนี้ย เด็กๆไม่ควรดูเจ้าของช่องเป็นโรคจิต
พี่แบงค์เปิดหน้า
แม่งเปิดมาตั้งนานแล้วนายแบงค์อ่ะตั้งแต่เผาเพื่อนแล้ว
อืม
เหรอ
เออ
แม่ง เผาแต่กูไอ้เหี้ย กูกับไอ้เพชรแม่งโดนเยอะสุดละ
อืม
พวกมึงพวกมึงร่วมสุดได้ไงเฮียกล้องถ่ายก็ชอบทำหน้าแปลกๆอ่ะสัตว์ไม่มีได้ไงอ่ะ
อืม
ไอ้เพชรมันก็ชอบถ่ายหน้าตัวเองนั่นแหละ ถ่ายทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ย
เนี่ยแหละมันก็จะทำแบบเนี้ย
ถ่ายวิวัฒนาการเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็ไม่รู้
ไอ้เคสนี่ก็ไม่เปลี่ยนสักทีเลยพวกเนี่ย
ไม่รู้จะซื้อไหน จะให้กูแบบสลักคำว่า I.M.L นี่เหรอ
เออ
ซื้อขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมไง
ฮัลโหล อยู่โรงอาหาร
หน้าเดียวเต็มๆเลย
เฮ้ยมึงคือบอกอยู่ใครล่ะ อยู่ไหน
สิบเอ็ดแล้วไอ้เหี้ย สิบเอ็ดแล้วพบ กูเลยมึงแกรอเร็ว
ไปทำไม
แกรอไง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวยาวไปดอก
เขาไม่ได้พูดกับมึง
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะหายังจะให้ย่างไปคนเดียวตี อยู่นั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวคุยกันแบบพูดว่าไป
Hello guys, welcome to
มันเหมือน
อมงกุส
ลุงแบงค์ Among Us Park
ตอนนี้ลุงแบงก์ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับอร่อยมากเลย
ไอ้ยมันมันมีข้อ มันมีข้อหนึ่งของอังกฤษอะที่มันแบบ
อ่า
จะอร่อยกว่านี้ก็ไม่เห็นหน้าคนถ่ายนะครับไม่ได้ดิไม่เห็นหน้าเจ้าของช่องจะอร่อยกว่านี้ครับ
พอ มึงได้อ่านโจทย์ มึงได้อ่านโจทย์ใน
กวนตีน
อังกฤษปะมันมี มันมีไอ้คำหนึ่งอะที่มีคำว่า such แฝงอยู่เว้ย
อ่าเห็นอยู่ sus
มา
นี่คือคลิปบล็อกลุงแบงค์นะฮะ มึงเอากระเป๋ามึงด้วยดิไอ้ปืน
ชื่อกูลืม sorry sorry bro
เอาไว้ที่เดิมมาแหละ อ๋ออยู่นี่
นี่เลยเหนียวซะด้วย น้ำ พี่แบงค์สั่งน้ำอะไรครับ
โอ้โห ตังค์เป็นร้อยบอกห้าสิบไม่มีให้กู ดีเฮียโคตรตึง
โสมมาก
คือ
แหมคิดข้ออ้างไว้ทันแล้วเนี่ย
หมุนกัน
ไม่เอาครับ
อันแก้วละเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเยี่ยมมันครับ
งั้นเอาสไปซ์ครับ
หายกันละ
สี่สิบไอ้ควายไม่ต้อง
เอาสไป
อยู่ไหน
กูห่างไกลกู
ยาวของมาไหม
งั้นจะต้อง จมดินแรกมันก็เอาลงหลอดเลยดีวะ
อาคารหา เอา ยางออกมาไหมอ่ะ โอ้ยิงแค่ตายิงแค่ตา
อยู่กับรายการเอ่อ
ยิงแค่ตา
วันๆของ I.M.L ไง
ตามติดชีวิต I.M.L เจ้าเจ้าของช่องเป็นโรคจิตนะครับอย่าอย่าหาดูครับ
แมงคีโม
เจ้าของเจ้าของช่องไม่มีจูครับเจ้าของช่องจูขาด โดนแมวกัดจูขาด
แมวกัดพ่องเนี่ยคือโดนแมวข่วนมือเฉย
ไม่โง่ครับเจ้าของช่องมันโง่
ๆโง่เฮียอะไร
โง่ครับ
กูจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีตอนแรกกูจะตั้งโพโล
มึงมีแมวไหมสัตว์มึงบอกเพื่อนโง่มีแมวไหม
มีนะ
จะตั้งโพโลแต่ว่าพ่อบอกว่าชื่ออะไรดิ กูเลยบอกงั้นโพโล เอ็กซ์ ดี ก็ได้ <laughs> พ่อก็บอกอะไร
มึงตั้งอันนั้นจะไม่น่ารักหรอวะ แมวมึงสีน้ำมึงตั้งว่าชาเย็นจะไม่น่ารักหรอวะ
ตั้งว่าจีนไง
ฮะ
ตั้งว่าจีนไง
ไอ้เหี้ยแมว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนชาเย็นมันแม่งสีขาวเหรอ
ฮะ
กูบอกตั้ง
งั้นมึงก็ชาเอ้ยมึงก็แบบ นมสดไข่มุกไงเพราะมันขาวดำ
แม่งสีขาวตั้งชื่อว่าชาเย็นมันฟัก
เอาเดี๋ยวตัวมันสีขาวอ่ะ
เออขาวดำ
เออ
ขาวเอ้าทำไมกูเห็นในกล้องมันเป็นอ๋อลืมเปิดโหมด ระบายสายตาไว้ มันก็เลยดูเหลืองๆ
ทำไมสายตามันมีเหลืองนิดเดียวมันควร
ไม่ผมกูแยกไม่ออกไงเพราะกูไม่เปิดไว้ เพราะกูชอบอะไรเหลืองๆ
เช่นฟักทองบด
มันฝรั่งบด มึงจะผลักกูเข้าน้ำใช่ไหม
มันบด
เฮ้ย
เป็น
ไอ้
เฮ้ย
บาว
ฆาตกร
เฮ้ยเฮ้ย
สติงเกอร์ที่นี่โคตรโหดนะครับ
ตีพ่อตีแม่
<laughs> อันตราย
ใครมาก็มาเล่นน้ำได้นะครับเขาให้เล่นฟรี
<laughs>
อยู่ที่ว่าคุณจะเล่นหรือเปล่า
โดนกูด่าไอ้เหี้ยเป็นเรื่องของหลวงเฮ้ยเฮ้ยยังลืมไปอ่ะ
ไม่ใช่สัตว์ลุงที่ไหนไม่รู้
ตายแค่นี้เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมามอบตัวเนี่ย
มาที่สามเอ็ดดิ
เออสามเอ็ด
เขาประกาศสามเอ็ดกับมามอบสามเอ็ด
เดี๋ยว
แล้วก็รายงานตัวที่
แล้วไทยแล้วไทยครูแก้ให้มึงยัง
เท่าไหร่นี่แหละ
ฮะ
ไทยแก้เกรดมึงยัง
ดูแป๊บ ถ้ากูไม่แก้นะ
เนี่ย ไอ้เหี้ยกูตัดคลิปแป๊บไอ้สัตว์แม่ทักมา
เพราะมัน เพราะมันประกาศพรุ่งนี้